ไอ้ตรงเนี้ยผีแม่งชอบร้องน่ารำคาญมาก
แต่ก็ไม่มี
มีมีมีอยู่ในบ้านแต่มันแต่ว่าไอ้ผีเสียงร้องเนี้ยมันจะเป็น infected ใช่ป่ะล่ะแต่อันนี้ไม่ไม่ใช่เป็นผีธรรมดา
ไม่ใช่ผีวิ่งอะ
ไม่ใช่ผีวิ่ง
ธรรมดา ธรรมดาพวกผีร้องจะเป็นผีวิ่ง
ต้องเข้าไปดูในบ้าน เออฮะใช่
ร้องแล้วก็วิ่งแล้วก็โดนทีบตาย
Here it is.
เอ้ยแต่ผีภาคนี้มันอันตรายนะมึงผีวิ่งอ่ะแม่งรู้ถ้ามันมันมามากกว่าสามตัวคือตายแน่นอนอะกูอ่ะกูสู้ไม่ไหว
เออ ชนผี
stamina หมดเว้ย
เออ แล้วมันชอบมาตอนหมดเลยนะ ไอตอนมียังไม่มา
เออ ไอตอนแคมแคมเงียบๆอย่างเงี้ยแม่งไม่มา ตัวเนี่ยมันก็มาสองตัวแต่ถ้าเกิดว่ามามากกว่าสามตัวละซวย
Found it.
คาแบตเตอรี่เนี่ยไปให้ใคร
เฮ้ยใครตบกู เออ
This could be useful.
บ้าน เก็บนี่ครับ
เก็บเก็บ can of food อะไอไอกระป๋องอาหารอะกับไอไอ
We got here.
painkiller อะเก็บไว้
Found it.
แล้วเอาไปแลกอะได้ได้ อี เอ็กพี
Okay then,
โคตรเยอะ อะ
I've got all I need.
เอาไปแลกประมาณสามสี่ชิ้นอะ level up หนึ่ง level เลยอะ
ให้ใครอ่ะ
แต่ภาค ไอแต่ภาคนี้มันจะหายากหน่อยเท่านั้นเอง
งั้นเหรอ
เออ ไปไหนต่อวะ
ขึ้นบ้านก่อนขึ้นบ้าน
เอ้ย
โอ้เดี๋ยวเล็บถ่ายแม่งก๊อปมาทางดุนเลยนี่หว่าไอ้บ้าน
เอ้ยแล้วเข้ามาเอาแบตเตอรี่ทำไมวะ
นะไม่รู้ดิ
เออ อ๋อหรือว่าเป็นไอทีม quest วะ
น่าจะใช่
เดี๋ยวต้องรับ quest พวกมันไว้แล้วก็ไปส่งของ จะเอาอัปเกรดเยอะๆให้แกแล้วก็ให้ตัวเองด้วย มันจะได้อันนั้นเยอะๆเอ้ยนี่ไงกาวไอเนี่ยไอ quest delivery กาวเนี่ยไอกาวอะส่งกาวเนี่ยแปดอันอะหายากมากเลยกาวไม่รู้หาจากไหน
ขึ้นรถกันคนละคัน
เฮ้ยแป๊บ ตอนนี้ยังไม่รู้เลย quest หลักทำอะไร โอ้ผีแม่งเยอะเว้ย
Your other arm.
อืมอืม ภาคนี้แม่งไม่มีไม่มีคำว่ากลัวเลยอะ <laughs> ปกติเล่นภาคแรกนี่ก็กล้าๆกลัวนะเว้ย แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเช็ค quest ก่อน เฮ้ย เดี๋ยว
I know the way. Let's go this way.
ทำ quest เสริมก่อนปะล่ะ
I know the way.
นะ
ทำ quest เสริมก่อนปะล่ะ
เออ เอส
เอ้ยกดกดดู quest อะกดดู quest ที่แล้วก็แล้วก็กดตาม quest ค่าไปอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขับรถเดี๋ยวขับรถไป
Let's go this way. Let's use that car. Let's go for a ride.
เฮ้ย ทางนี้เหรอวะ เออทางนี้เว้ย จอดก่อนจอดก่อนมันอยู่ข้างๆนี่เอง
อ๋อต้องเดิน เอ็นไง
ฮะ โอ้ยเฮ้ยเตะหัวไปกระแทกเสาแม่งหัวแตกเลย เออแล้วภาคเนี้ยสู้กับถังง่ายมากเลยอะ แต่ปัญหาคือถ้าถ้าถ้าเกิดว่าถังมันเลือดน้อยอะมันจะตบสามทีสามทีแม่งโคตรแรงอะแบบเราไม่ล้มด้วยนะแต่มันจะตบให้แรง แล้วก็ภาคนี้ตัดแขนถังง่ายมากแล้วมันจะถ้าตัดแขนถังเสร็จมันก็จะกัดเอาเออภาคแรกแม่งตัดยากมากเลยแขนถัง เย่ หูเสียงแม่งแย่ๆเลย
โอ้ทำอะไรได้บ้างไม่มีอะไร
เอออันนี้เป็นแค่ทางผ่านเฉยๆเย้ เฮ้ย โอ้ฟุรุดาโอ้หัวแตก
เอ้ยอ้วนอ้วน
เฮ้ยอ้วนไอ้อ้วนฆ่าง่ายวิ่งไปข้างหลังมันนะแล้วก็ฟันฟันฟันมันก็ตายแล้ว
เอ้ยอ้วนมา
เนี่ยมันเนี่ยมันจะอยู่แต่ข้างหน้าเว้ยแล้วฟันข้างหลังมัน เอ้าอ้วกเชี่ยไอ้อ้วนแม่งอ้วก
มันก็อ้วกอยู่แล้วนะ
เฮ้ยปกติมันไม่อ้วกไม่ใช่เหรอวะ
มันอ้วกได้ไง แกเอามีดอ้วกฟัน
แล้วปกติมันไม่ติดไฟด้วยนะเว้ยไอ้ตัวอ้วนอ่ะ
เออไง
เออแล้วไม่ติดได้ไง <laughs> ไอ้ภาคนี้แม่งติดไฟด้วยอ้วกด้วย
Ah. Jackpot.
แจ็คพอตเจออะไรวะ
เอ้ยระวังซูเซเดอร์ เอ้ยอยู่ไหนวะเอ้าวิ่งมาแล้วมันยืนอยู่ข้างหน้ากู
โอ้ดินดินดิน เห็นคนละมุมมองเหมือนกันเหรอ
เฮ้ยในถัง ตัดแขนตัดแขน ตัดแขนมัน แขนตัดยากอีก
โอ้
เฮ้ยใกล้ตายแล้วโอ้ยโอ้โดน เฮ้ยแขนขาดแล้ว เออเนี่ยมันจะกัดถ้าได้มันจะกัดอย่างเดียวเว้ยมันสู้เราไม่ได้เนี่ยมันจะกัด <laughs> เฮ้ยต่อยมัน โอ้ยกัดกู เออ เออเออเฟียสมีบาเบตไวน์เหรอวะ
อาบิดมาไม่มี
พอดีจะทำไอไอเขาเรียกว่าอะไรวะ ไอที่มันเป็นรั้วรั้วรั้วเหล็กอะไอนั่นแหละเออเอาเอามาพันรอบกรงเล็บเว้ยฟันแล้วแม่งพอพอต่อยแล้วมันจะเลื่อนรถเลื่อนรถเรื่อยๆบีดเอา มีปะ
ไม่มี บาเบียบาเบียไม่มี
เออเดี๋ยวค่อยเพราะมันหายากด้วยแม่งก็จะหาได้แต่ละอันแม่งลำบาก เพราะเพื่อมีจะได้ขอหน่อย เฮ้ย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 อย่าต่อยโอ้โหโอ้โหตายห่า โดนลุมต่อย อ้าวโกรธอยู่ช่วยไม่ได้ หาปูนฮะปูนยิง เอาเฮ้ยยิงไม่โดน อยู่ไหนแล้ววะ ยิงไม่โดนอ่ะ เอ้ยจับกูเฮีย
โอ้หลายนัดเลยไม่น่าหรอกเหลือแปด
มีแค่นัดเดียว
โอ้เหลือแปดนัดเองอะอะไรวะ ไปไม่
ตอนแรกมันมีสิบเอ็ดไม่ใช่เหรอ งั้นเหรอ
เจอแล้วหนึ่ง เหลืออีกอันหนึ่งอะยิงไปไหนก็ไม่รู้
ยิงโอออกไปข้างนอกห้อง
นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วครบแล้ว
ฮะ
ปักปักตรงถังอะถังมันโคตรช่วยอะถ้าไม่ช่วยมันไปไหนไม่รู้
เออ เออก็คือมันเอ้ยนี่ไง ตุ้มทีเดียวโอ้โหหัวปักเลยเฮ้ย เฮ้ยหัวปักเลยมาดูดิเห็นป่ะเฟียสมาดูดิ หัวปักเลย
เออเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เห็นเห็นทั้งตัวเลยอ่ะ
รอหัวปัก เฮ้ยเอาไอ้อ้วนไอ้อ้วน
Where is that bloody thing?
ฆ่ายากว่ะ
เอ้าไฟไม่เข้าอ่ะ
โอ้ยโอ้ย หนุ่มต่อย
อ้าวอยู่ตอนไหน เข้าไงวะ
เออนั่นน่ะเลย
ขึ้นข้างบนวะ
ข้างๆหรือเปล่าวะ เนี่ยข้างหลังนี้หรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่
เออขึ้นข้างบนเนี่ยตรง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงหลังนี้ไงหลังนี้
ตรงตะแกรง
ต้องปีนต้องปีน ปีนกล้องอะพัดโผนพัดโผน โอ้ย
This could be useful.
เดี๋ยวซ่อมก่อน Party Catcher เออแล้วภาคนี้มันไม่ค่อยมีพังประตูด้วยนะ เฮ้ยฟูไซเดอร์เฮ้ยเฮ้ยโอ้ฟูโดด้า
ไม่มีเลยหรือว่าไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีมีอะแต่ส่วนใหญ่จะไปอยู่ที่บ้านแต่เพราะว่าภาคนี้บ้านมันน้อย พวกบ้านพวกประตูอะไรพวกนี้มันน้อย ส่วนใหญ่แม่งจมน้ำหมด
Yes! Got everything I need.
I'm with a group of survivors and we're on foot, heading into the highlands. Paul. Paul was so feverish he was out of his head. It's like he didn't even know who I was. He attacked me
เอ้ย เออ เออกลับ ไปที่แคมป์
and tried to bite me.
แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
I ran for help, but oh, fighting and crying, and this little,
มากลับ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 ไปที่แคมป์กลับไปที่แคมป์
little boy, he couldn't have been more than ten, leaped on me and tried to bite me.
ดูดู quest อะที่ quest ที่ข้ามาไว้อะเออแล้วก็ทำตาม
I pushed him away, and a man
ไม่ไม่มี รอยทุบป่ะเดี๋ยวต้องดูก่อน
ก็นั่นน่ะสิเราก็ไม่มีเหมือนกันเนี่ย เอ้ย แล้วไอ้ mod บาร์บีคิวเนี่ยทำยากมากเลยนะของแต่ละอย่างแม่งใช้โคตรเยอะเลย
dead, like the zombies.
แล้วก็มีของมีก็มีอาวุธแค่สองอย่างเท่านั้นที่ทำได้
คือของแต่ละอย่าง
I have no idea what happened to him.
ทำด้วยความ ต้องใช้ของเหมือนจริง
เออฮะก็คือของที่มันติดอยู่ตรงอาวุธอะทุกอย่างอะทุกอย่างคือใช้หมด แค่มัน modify ไม่ให้เหมือนจากที่ที่ได้มาเท่านั้นเอง หึ
Ooh, that sounded painful.
ฝนตกอีกแล้วห้าห้าวิ
เออเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็หาย <laughs> เดี๋ยวก็หายไม่ได้อาจจะนานกว่านี้
เออ แต่อย่างน้อย แต่อย่างน้อยก็มี
เออ ให้รู้ว่ากูให้ให้รู้ว่ากูยังไม่เหงาอ่ะ
แต่ก็หาย หายแล้ว ตกเพื่อ
เออหายแล้วเนี่ย เอ้ยกลับไปแคมป์กลับไปแคมป์กลับไปแคมป์ ทำ quest เสริมให้ให้ให้แถวนี้ให้เคลียร์ก่อน
เด็กผีขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยถอยหลังถอยหลัง
รู้
อ๋องั้นเรานำไปก่อนแล้วกัน
กลับรถเดือน
This way. Let's go this way.
โอ้ย
Psst, walkers.
เฮ้ย
เอ้ยมึงแซงเหรอ โอ้โหรถแม่งเหมือนรถวิบากเลยแม่ง
ขับไม่มีเบรกเว้ย
โอ้ยชน
แล้วแล้วแล้วชนกูทำไม
ชน โอ้ยโอ้ยโอ้ยรถรถรถ
อ้าวที่สุด
รถลอย
สุดทางนะ
เฮ้ย
โอ้ยล้มล้ม
stamina ลดง่ายมาก
พูดง่ายๆเหนื่อยเหมือนจริงอ่ะ เอาตามตรงเหนื่อยยิ่งกว่านี้
เออตาตรงวิ่งเหนื่อยกว่านี้อีกแล้วผีมันตายแล้วผีมันตายยากกว่านี้ด้วยซ้ำไป
แล้ว stamina ไม่ใช่จะขึ้นง่ายๆเหนื่อย ทีนอนเป็นวัน
You're on your way to Halai for a boat? Let's just hope that the monsoon didn't wash
อ้าวฝนตกอีกแล้ว
Yep.
แป๊บนึงเดี๋ยวซ่อมของก่อน
Very good. I think I'm those exploding. I could
You got it.
get a cup.
เยส level up แล้ว
Do you have everything?
คราวนี้แล้วก็โดดเหยียบหัวได้แล้ว โดดเหยียบหัวโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องกระทืบ อย่าลืมมาเอาพวกของที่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  เอ็น พี ซี นะ
อืม ไอ hand to hand weapon เนี่ยอะไรวะ
ทุกอย่างทุกอย่างที่เกี่ยวกับใช้ใช้ตีนใช้หมัดเออ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับใช้ตีนใช้หมัดนั่นคือ hand to hand
สนับอะไรพวกเนี้ยนะ
ใช้ใช้ตีนถีบก็ก็คือก็คือก็ใช้ด้วยใช้หมัดต่อยหรือใช้พวกกรงเล็บพวกสนับพวกนี้พวกนั้นพวกนี้ก็ใช้ด้วย
แป๊บเดียวมีเงินหมื่นแล้วเว้ย แต่สนับภาค
เดี๋ยวไป quest เสริม
สนับภาคนี้เหมือนจริงดิ เล็กเล็ก
เออ
ภาคอื่นมันอันอันแม่งเบลเลอร์ไม่ใช่สนับเหรอ อ่ะเวทไหนวะเนี่ย
อันนี้กรงเล็บเว้ย กรงเล็บกรงเล็บ
เอาอะไรผสมวะ
ไม่มันมันมีมันมีสองแบบสนับสนับแบบต่อยต่อยต่อยแบบเป็นเป็นเป็นค้อนอ่ะที่เป็นลูกค้อนเออกับแบบต่อยเป็นกรงเล็บเป็นมีดเออ ตอนนี้อยากได้โชโวมากเลยไอ้ที่ขุดที่ที่ขุดอะเอามาทำบาร์บีคิวเบด นี่ยังเวลสามห้าอยู่เลย ปลดรถจ้าโอ้ โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตาย
เอาเฮ้ยล้มล้มล้ม ช่วยเดี๋ยวไม่ใช่ช่วยไม่ฟื้นเหมือนภาคก่อนๆนะมึง
ซื้อตลอดอ่ะ
เอ้ย hand to hand เวลหกแล้วเว้ย
ฮะ
เวลหกแล้วเว้ย
อ๋อเลเวลของไอ้นี่ skill
hand to hand ตอนนี้ตีตีเร็วยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดูดิต่อยเป็นยังไง
เพิ่มได้เหรอวะ อ๋อแอน
โอ้โหต่อยโคตรเร็วอ่ะ ก็ลองลองกดดู skill ดิแล้วก็แล้วก็เอ่อคลิกที่รูปคลิกที่รูป skill อ่ะเออมันก็จะบอกข้างๆว่าว่ามันเพิ่มอะไรบ้างมันจะตามเลเวลเว้ย
โอ้ ปืนปืนนี่เป็นไงโอ้โหโหด เอาเลย ไปทางไหนวะ
เออแป๊บแป๊บเดี๋ยวดู skill แป๊บนึงนี่ปืนนี่ปืนตูยังเวลหนึ่งอยู่เลยไม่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 มีปืนให้ใช้
หายาก
ซื้อก็มีนะซื้อแม่งหมื่นหนึ่งอะแพงเหลือเกิน
มีเท่าไหร่
ฮะ
ตัว
ตัวตอนนี้นะ
เออ
มีอยู่สามหมื่นเอง
แล้ว
ตายทีรถแม่งสามสี่พัน กูว่าเก็บไปซ่อมอาวุธอัปเกรดอาวุธดีกว่า
เอออาวุธอาวุธไอ้นี่เลยเนี่ย
เอ้ยทางแบงค์ไหนอันนั้นทางเก่า
ก็ไปที่นั่นเหมือนกัน
อ่าโอเคไอ้พวกนี้เอ้ยมันมึงทำมาห้าแล้ววะห้าพัน เมื่อกี้เห็นมันต่อยขึ้นที่ห้าพันเลย
นะ ก็เห็นในสายตาไงแต่ในสายตาเขาเหลือตีทีละร้อย แกเห็นเลเวลแกไงของเขาเห็นเลเวลเขา
อ่าฮะ
ก็ทำดี
อ๋ออ๋อ
อันนี้ต้องปีนอ่ะปีนละ
ปีนกระโดดลงเลยเลือดไม่ลดด้วย
อ๋อเตีย เราคิดว่าสุด
เอ้ยเออทางนี้แหละ กลับไปที่ชายหาดอะไปเอาของ เนี่ย
อ๋อ
ทางนี้เหรอวะ
น้ำเออ
เออ
เก็บดอกบัวเลยเหรอ
เก็บดอกบัวได้ด้วยเหรอวะ เฮ้ยได้ด้วยเหรอ
เออ
เอาทำอะไรได้เอาทำอะไรได้วะเอ้ยดูขอดูของก่อนขอดูโชว์เอ้ยให้กูดูของก่อนดิอยากรู้ว่าชื่ออะไร
โอเลนเดอร์
เฮ้ยโอเรนเดอร์เอาไว้นั่นได้ทำทำพิษได้ไอ้มอสพิษ
ดอกบัวดอกบัวชื่อโอเลนเดอร์ไหมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมันมีมันมีดอกไม้สีแดงอีกอันหนึ่งออเรนเดอร์เหมือนกัน
อ๋อ อันนี้ชื่อโอเลนเดอร์
ดอกไม้สีแดงก็ชื่อออเรนเดอร์ตกลงดอก
ดอกบัวไงดอกบัวมีหลายสี
<laughs> แม่งเหมือนกันเลย อ่าฮะเอาทีบเอาทีบทีบบินเรียงตัวเลย
Should be here somewhere.
บัวขาวปอ <laughs> ปอชำนิดเนี่ยเออแล้วก็ดอกบัวไหว้พระ อ่าแล้วกล่องของของแก
Found it.
ไม่ดับ
หาหากล้องหากล้อง
เออเจ๊กล้องไว้หมดแล้ว
ภาคนี้มันปรับให้เหมือนจริงด้วยแฮะ ทำให้แบบไม่ไม่ได้บอกจำเจาะจงว่าของอยู่ตรงไหน
จะเจ็ดจะจะจะสามพันหกอะก็จะได้โซเชียลของนี่แกไปเล่นกับคนอื่น
เล่นมาแล้วเล่นแค่ สองสามนาทีแล้วก็ออก
เอ้า นั่นอย่างนั้นไม่เรียกว่าเล่นแล้ว
ก็เข้าไปแล้วก็ไปช่วยมันพอเข้าไปปุ๊บมันก็ วิ่งไปส่ง quest พอเสร็จกูก็ออกเลย <laughs> เพราะกูได้เอพีแล้ว
ดูเด็กที ไอ้นั่นเวลสูง
เวลยี่สิบสามเอง รู้สึกตอนนี้กูจะเวลสูงที่กูเห็นมานะเวลสูงสุดแล้วมั้ง